อย่ามาทำให้เสียเวลา จะรักไม่รักก็บอก
จะรักไม่รักก็บอกเพลงประกอบซีรีส์ตินเต็มใจ โดยน้องนิรินและแอนดี้ รับฟังได้แล้วที่
ถ้าคุณชอบกินทุเรียนเป็นชีวิตจิตใจโปรดตามดิฉันมาดิฉันจะพาคุณไป นี่คือตู้หรรษาเฟ้นหาทุเรียนได้ จะสุกหรือจะห่ามเลือกได้ว่าระดับไหน อันนี้หมอนทองกลิ่นไม่แรงกินไม่ยากลูกนี้ก้านยาวกลมกล่อมไม่หวานมาก ถ้าชอบแบบแรงๆชะนีเนี่ยรสจัดมาก มีทุกสายพันธุ์ตามฤดูกาลแล้วก็มีคุณภาพ 168 Fruit Market มีตรงปกให้ต่อมาที่ Tops Market สั่งผ่านไลน์ก็ได้ เรามี Delivery ทุเรียนเราดีเรามีรางวัลการันตี
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ถ้าที่ตรงนั้นยังว่างขอนั่งข้างเธอได้หรือเปล่า เพื่อวันไหนที่เธอเหงาโปรดรู้ไว้ หากที่ตรงนั้นยังว่างขอเธออย่าเพิ่งให้ใคร ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ขอจองตรงนั้นไว้ก่อนแล้วกัน
ขอนั่งข้างๆได้หรือเปล่า เพลงประกอบซีรีส์ตินเต็มใจ โดยน้องไข่มุก รับฟังได้แล้วที่